สวัสดีครับพี่หมีจากช่องหมีอ้วนดูดวงธาตุดินวันนี้ ราศีพฤษภราศีกันย์และก็ราศีมังกร ความในใจจากคนรักเก่า เรามาฟังทำนายความรักแบบแรนดอมของชาวธาตุดินกันได้เลยครับว่าดวงความรักของคุณนะครับแฟนเก่าคนรักเก่า คนคุยเก่า คนในความสัมพันธ์เก่า อยากจะมีอะไรอยากจะพูดกับคุณบ้าง อยากจะบอกอะไรกับคุณไหมเรามาฟังคำนายกันได้เลยครับผมจะเปิดทั้งหมดสามเซตนะครับเซตสามใบเป็นคำถามแบบแรนดอมเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นที่เซตแรกกันเลยนะครับว่าดวงความรักของคุณนะครับกับคนรักเก่าคนนี้นะครับเขามีอะไรจะพูดกับคุณบ้าง อยากจะบอกกับคุณบ้างนะครับเปิดมาดูเซตแรกนี้นะครับผมบอกเลยว่าชาวธาตุดินเองนะครับถ้ามีคนรักเก่า หรือว่าแฟนเก่านะครับในความสัมพันธ์ณขณะนี้เนี่ยเข้ามาในช่วงชีวิตนะครับหรือว่ามีมุมมองกับเราผมบอกเลยว่าเขาจะเห็นความปิดใจจากเรามากๆนะครับผมบอกเลยว่าการปิดใจนะครับการไม่พูดแบบตรงไปตรงมา การไม่เปิดรับอะไรใหม่ๆนะครับหรือว่าการไม่น้อมรับนะครับหรือว่ามีมุมมองกับเรื่องที่ดีกับความรักเนี่ยเป็นอะไรที่ปิดใจมากๆของชาวธาตุดินนะครับผมว่าเขารับรู้ตรงนี้ได้เลยนะครับว่าตัวคุณเองจะไม่เปิดรับอะไรทั้งนั้นนะช่วงเวลานี้ทั้งคนคุยใหม่ คนคุยเก่าก็ดีนะครับหรือว่าคนในความสัมพันธ์ใหม่ๆ หรือคนที่มีความรักณขณะนี้เป็นอะไรที่มีปัญหามากๆณขณะนี้นะครับความรักนะครับหรือว่าความสัมพันธ์กับคนเก่าเนี่ยผมบอกเลยว่าในมุมมองของเขาเองเนี่ยเขาก็มีความอยากกลับมานะอยากกลับมาคุยอยากกลับมาให้ความรู้สึกดีๆนะครับแต่ว่าพอเจอคุณพูดอะไรที่มันตรงๆนะครับเจออะไรที่มันช็อตๆเกิดขึ้นนะครับผมบอกเลยว่าทำให้เขาถอยไปเลยนะครับใจจริงเนี่ยเขาอยากจะกลับมาเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะครับกลับมาหากันกลับมาคุยกันกลับมารู้สึกดีด้วยกันอีกครั้งแต่ถามว่ามันเป็นไปได้ยากมากสำหรับเขาแล้วนะตอนนี้นะครับเพราะว่าตัวคุณเองไม่เปิดรับอะไร มีประสบการณ์ในด้านที่แย่นะครับและเหนื่อยใจกับเรื่องของความรักนะครับตัวคุณเองพร้อมที่จะไปข้างหน้าแต่ไม่ใช่ไปข้างหน้ากับเรื่องของความรักแต่ไปข้างหน้ากับเรื่องของการงาน ไปข้างหน้ากับเรื่องของการหาตังค์นะครับไปในข้างหน้าในเรื่องของการใช้ชีวิตที่มันก้าวหน้ามากยิ่งขึ้น ความรักเนี่ยเป็นเรื่องที่ลำดับที่สองลำดับที่สามไปเลยณขนาดนี้ของชาวธาตุดินครับเทที่สองนะครับเป็นไงบ้างนะครับความในใจของคนรักเก่าที่อยากจะบอกนะครับอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าเขารู้สึกดีนะครับที่ให้ใจคุณในมุมมองกับเรื่องของความรักแต่ณขณะนี้มันเป็นไปไม่ได้แล้ว ความรู้สึกดีของเราทั้งคู่นะครับหรือว่าความสัมพันธ์ที่ดีเนี่ยมันเป็นเรื่องอดีตไปแล้วนะครับความในใจจากคนรักเก่าคือเขาอยากจะกลับมานะครับอยากจะกลับมาคุยกับมาสานสัมพันธ์อีกครั้งแต่มันเป็นไปไม่ได้แล้ว มันจบไปแล้วนะครับรวมถึงเขาคิดว่าจะเริ่มต้นกันใหม่แต่ตัวคุณเองชาวธาตุดินอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าไม่เปิดใจอะไรทั้งนั้นนะครับเงียบกริบกับเรื่องของความรักมากๆครับเซตสุดท้ายนะครับเป็นไงบ้างนะครับความในใจของจากคนรักเก่านะครับอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าณขณะนี้ชาวธาตุดินดูดีขึ้น สวยขึ้นลดน้ำหนักนะครับหรือว่ามีมุมมองที่ดีขึ้นนะครับแต่งตัวดีขึ้นผิวพรรณดีขึ้นนะครับทำให้ดึงดูดคนเนี่ยเข้ามานะครับทั้งสองเพศเลยทีเดียวนะครับทั้งแฟนเก่าคนรักเก่าคนคุยเก่านะครับคนในความสัมพันธ์เก่าๆและรวมถึงคนใหม่เข้ามาด้วย รวมถึงคนที่เป็นเพศเดียวกันด้วยนะครับบอกเลยว่าจะดึงดูดเข้ามามากๆนะช่วงนี้แต่บอกเลยว่าชาวธาตุดินจะไม่เปิดใจให้กับใครเลยนะครับตอนนี้เหน็ดเหนื่อยกับเรื่องของความรักมากๆนะครับพร้อมที่จะมุ่งหน้าต่อกับเรื่องของการงานและการหาตังค์อย่างเดียวเลยนะครับในช่วงนี้เนาะถ้าถามว่าเรื่องของความรักจากคนรักเก่านะครับเขาอยากจะบอกคุณว่าเขาอยากจะกลับมาครับผม